Oh, oh. Just shoot for the stars. If it feels right, and aim for my heart. If you feel like it, take me away.
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย Where is here? โอ้ เฮ้ย คนป้าป้าป้าที่นี่ที่ไหนอะ
ทวีปอเมริกาใต้ไงถามอะไรแปลก
แล้วทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย ร้อนมากเลยร้อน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  โอ้ยเหงื่อออก
ๆจะไม่ให้ร้อนได้ยังไงก็ป่าฝนที่เนี่ยถูกทำลายไปหมดแล้วเธอถึงได้ร้อนแบบนี้ไงล่ะ
อะไรกันป้าป้านี่พูดมั่วปะเนี่ยแต่ก่อนที่ไม่เคยอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่เหรอ
เพอเจอ
เฮ้ยป้ากลับมานี่ก่อนอธิบายให้เฮียก่อนดี
วุ่นวายจริงๆเลย
ไอ้ป้านี่อะไรเนี่ยแก่แล้วยังจะพูดไม่รู้เรื่องอีก ไม่เข้าใจ
ป่าเอเมซอนมีพื้นที่มากกว่าร้อยละ 10 ของพื้นที่ป่าไม้ทั้งหมดถูกทำลาย และมีพื้นที่ที่ถูกทำลายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีพื้นที่อนุรักษ์เพิ่มขึ้นร้อยละ 2 ต่อปี สาเหตุมาจากการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว มีการสร้างเส้นทางคมนาคมขนส่งทางบกเพื่อความสะดวก ซึ่งทำลายพื้นที่ป่าในประเทศบราซิลไปเป็นจำนวนมาก การทำลายพื้นที่ป่าแอเมซอนส่งผลโดยตรงต่อทรัพยากรดิน น้ำ และอากาศ สิ่งที่น่าวิตกกังวลคือ การสูญพันธุ์และการตกอยู่ภาวะเสี่ยงของสัตว์และพืชหลายชนิดในป่าแอเมซอน
ป้าป้าป้าทำไมบ้านเมืองที่เนี่ยมันดูวุ่นวายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ก็จะไม่เยอะได้ยังไงประชากรเพิ่มขึ้นบ้านเรือนอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นหรือเธอว่าไม่จริง
อืมมันก็จริงอย่างที่ป้าพูดนะ ไปเถอะ ฉันเริ่มร้อนแล้ว
จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นมีผลต่อการขยายตัวของเขตเมืองในทวีปอเมริกาใต้ แม้ว่าจะมีการขยายตัวของเขตเมือง แต่การพัฒนาในด้านต่างๆของเมืองยังมีอยู่น้อย ประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองของทวีปนี้ส่วนใหญ่มีความยากจน อยู่ในชุมชนที่แออัดและมีความต้องการระบบสาธารณูปโภคเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันการขยายตัวของเขตเมืองและพื้นที่อุตสาหกรรมก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศและน้ำ การเพิ่มเส้นทางคมนาคมขนส่งทางบกส่งผลให้จำนวนรถยนต์เพิ่มขึ้น ไอเสียจากรถยนต์และควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมมีผลให้อากาศเป็นพิษ กรุงโบโกตาในประเทศโคลอมเบียและกรุงซานติอาโกในประเทศชิลีประสบกับปัญหานี้มากที่สุดในทวีปอเมริกาใต้
ได้ไหมฉันไม่ไหวแล้วร้อนมากเลย นั่งก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย พ่อยังร่มหน่อย อุ้ย เออ ป้า ทำไมดินบ้านป้ามันแห้งแล้งอย่างเงี้ย แล้วดูดิ มีขยะด้วย มาจากไหนหรอ
ก็อย่างที่ฉันบอกเธอไงล่ะ ประชากรเพิ่มขึ้น อุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นตามประชากร แล้วอุตสาหกรรมใช้อะไรล่ะ สารเคมี ดินถึงได้เป็นอย่างนี้ไงล่ะ เสื่อม
ประชากรในทวีปอเมริกาใต้ประกอบอาชีพการเกษตรมากที่สุด แต่ระบบการทำการเกษตรโดยส่วนใหญ่ยังด้อยประสิทธิภาพ มีการใช้สารเคมีจำนวนมากในการเพาะปลูก และมีการถางป่าและตัดต้นไม้เป็นจำนวนมากเพื่อขยายพื้นที่หรือย้ายพื้นที่ทางการเกษตร โดยเฉพาะในประเทศบราซิล อาร์เจนตินา ชิลี และเปรู ในประเทศบราซิลและโบลิเวียมีการทำลายพื้นที่ป่าฝนอย่างป่าอเมซอนเพื่อขยายพื้นที่ไร่ถั่วเหลือง ทำให้ดินขาดความชุ่มชื้นและ
ฉันเข้าใจหมดแล้ว รีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน ไป
ทวีปอเมริกาใต้มีอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณร้อยละ 3 จากทั่วโลก ส่วนใหญ่เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าและการเผาป่า ซึ่งมีส่วนสำคัญทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ภาวะโลกร้อนส่งผลให้เห็นอย่างรุนแรงต่อทวีปนี้มาตั้งแต่ ค.ศ. 2005 เมื่อเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงในแถบป่าแอเมซอนในประเทศบราซิล แม่น้ำแอเมซอนเหือดแห้งจนไม่สามารถใช้ในการเดินทางทางน้ำได้ ขณะที่สัตว์ป่าหลายชนิดต้องขาดแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหาร บางชนิดอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ อุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นยังมีผลให้น้ำแข็งบนเทือกเขาแอนดีสในประเทศเปรู และเทือกเขาแอนดีสทางตอนใต้ละลายและลดลงอย่างรวดเร็ว
เข้าใจหรือยังล่ะ มามามาฉันจะพาเธอกลับบ้าน
บ้าน
And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves.